หญิงค่ะประธานชมรมปี หกเจ็ดหกแปด ค่ะ
หญิงค่ะรองประธาน To Be ค่ะ
นิวค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมผู้จัดการศูนย์พันใจค่ะ
อิมค่ะเลขานุการค่ะ พวกเราทีมเดิมเจ้าเก่าเจ้าประจำจะมายืนยันสถานะการเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ หนึ่ง ของชมรม To Be Number One วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ในวันนี้ค่ะ
ชมรม To Be Number One วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ได้น้อมนำโครงการ To Be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาดำเนินงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อนำมาแก้ไขปัญหายาเสพติดที่เกิดขึ้นในวิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์มีสัญลักษณ์ประจำชมรมและสัญลักษณ์ประจำโครงการที่ชัดเจน ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า คนคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ชมรมของเรามีแผนการปฏิบัติงานที่สอดคล้องตามยุทธศาสตร์หลักของโครงการ ซึ่งระบุรายละเอียดกิจกรรมวัตถุประสงค์ระยะเวลาเป้าหมายงบประมาณและผู้จัดทำไว้อย่างชัดเจน มีแผนการปฏิบัติงาน หนึ่ง ปีและ สาม ปีอย่างต่อเนื่อง มีการดำเนินงานเยาวชนเพื่อเยาวชนเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดตามองค์ประกอบหลัก สามก สามย
มาค่ะมาค่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบง่ายๆมีอะไรบ้าง
ทำ To Be จนเริ่มดัง To Be ปัง ดังไม่ไหว สร้างที่มาด้วยตั้งใจ ทำต่อไปอะโอ้ยทำ To Be
ทำเต็มร้อยอยู่แล้ว
ต่อที่หนึ่งก็กรรมการ กรรมการมาจากการคัดเลือกสรรหาบรรพฤติกรรมเป็นที่ยอมรับของสมาชิกโดยการเลือกตั้งทำงานในลักษณะพี่สอนน้อง มีแบบแผนชัดเจนกระทำอย่างภาคภูมิ มีโครงสร้างประกอบด้วยประธานรองประธานเลขานุการและเหรัญญิก และกรรมการตัวแทนจากทุกสาขาวิชาครอบคลุมทั้งวิทยาลัยรวม สิบสาม คนมีวาระ สอง ปี มีการบริหารจัดการชมรม การจัดทำคำสั่งแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจน มีการประชุมสมาชิกและกรรมการต้องเข้าร่วมไม่น้อยกว่า สองในสาม ทุกครั้งอย่างต่อเนื่องเดือนละหนึ่งครั้งค่ะ
โดยจัดทำเป็นวาระการประชุมมีการจดบันทึกการจัดทำรายงานการประชุมและกรรมการต้องเข้าร่วมไม่น้อยกว่า สอง ใน สาม ทุกครั้ง เรามีท่านคณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นำโดยท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาของพวกเรา และคณะครูเจ้าหน้าที่เป็นที่ปรึกษาในการทำกิจกรรมของพวกเราภายใต้แนวคิด เด็กคิดเด็กทำเด็กนำผู้ใหญ่หนุน และในทุกปีมีการประเมินผลงานส่งเสริมให้กรรมการและสมาชิกเป็นคนเก่งดีมีความสุข
ข้อที่สองกกองทุนดำเนินการตามแผนปฏิบัติการของชมรมได้จัดตั้งกองทุนเพื่อนำเงินรายได้หมุนเวียนใช้จ่ายในการจัดกิจกรรมให้กับสมาชิก มีบัญชีธนาคารชื่อบัญชีชมรม To Be Number One วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ในส่วนที่หนึ่งเรามีรายได้จากการระดมทุนจากสมาชิกชมรมของเราจากนั้นสร้างอาชีพทำกำไรมีรายได้ สามพันถึงห้าพัน บาทต่อเดือนจากการที่พวกเราส่งเสริมและสนับสนุนให้สมาชิกใช้ทักษะวิชาชีพทำขนมเค้กวุ้นเครื่องดื่มน้ำดื่มและดอกไม้ประดิษฐ์ To Be Number One ออกจำหน่ายหรือวางจำหน่ายที่ร้านเฟื่องฟ้าคาเฟ่ในวิทยาลัยของเรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าชมรม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าชมรมให้กับสมาชิก มีการกำหนดระเบียบการเบิกจ่ายเงินจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายตัวควบคุมในการใช้จ่ายเงิน ส่วนที่สองเราได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน และส่วนที่สามจากสถานศึกษาสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรม ปัจจุบันมียอดเงินคงเหลือ ส องหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท ซึ่งไม่พอแก่การทำกิจกรรมของชมรมทั้งปีค่ะ
ข้อที่ สาม ก่อกิจกรรม ชมรมของเราจัดกิจกรรมที่ต่อเนื่องของโครงการเราจัดกิจกรรมรวมทั้งสิ้น สี่สิบสอง กิจกรรมจำนวน สี่ ประเภท มีความหลากหลายและเกิดประโยชน์มากต่อสมาชิก และมีความเพียงพอต่อความต้องการของสมาชิกที่เหมาะสมและสอดคล้องกับสามยุทธศาสตร์
ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เราจัดกิจกรรมทั้งหมด ยี่สิบสาม กิจกรรม เป็นกิจกรรมที่สมาชิกให้ความสนใจและเป็นประโยชน์ต่อตัวสมาชิก มีการเปิดรับสมัครสมาชิกใหม่ชั้นปวชหนึ่งและปวสหนึ่งเป็นประจำทุกปีคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม มีการใส่เสื้อ To be Number One ในทุกวันพุธ ร่วมเดินรณรงค์กับทางภาครัฐและเอกชนในวันต่อต้านยาเสพติดโลก วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกๆปีค่ะ กิจกรรมการประกวด To be Number One Idol
นอกจากนี้มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมผ่านสื่อ Facebook ไลน์ ผ่านสื่อคลื่นวิทยุ เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุอสมทอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เพิ่มช่องทางการสื่อสารที่กว้างขึ้น มีการรับสมัครสมาชิกใหม่ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ กิจกรรมสร้างกระแสผ่าน สิบเอ็ด สาขาวิชาเป็นการบูรณาการเข้ากับการเรียนการสอนของแต่ละสาขาวิชา ให้มีทักษะทางด้านป้องกันตัวให้ห่างไกลจากยาเสพติด ผลจากการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง พบว่าช่วยปรับเปลี่ยนค่านิยมและพฤติกรรมของสมาชิกให้เป็นคนเก่งดี และรู้จักชมรม To Be Number One เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความรู้ความเข้าใจโทษของยาเสพติดและมีค่านิยมเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
ยุทธศาสตร์ที่ สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจให้แก่เยาวชน เราจัดกิจกรรมทั้งหมด ยี่สิบสาม กิจกรรม เป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพของสมาชิกให้สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ โดยจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาแกนนำชมรม To Be Number One และได้เข้าร่วมอบรมแกนนำเยาวชน ด้านการเฝ้าระวังและป้องกันภัยยาเสพติดของจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อเพิ่มทักษะการป้องกันภัยยาเสพติด เราได้จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ขึ้นภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์ สร้างสุข แก้ปัญหาพัฒนา อี คิว
เราคณะกรรมการศูนย์เพื่อใจ To Be Number One มีคำสั่งต่างๆอย่างชัดเจน มีห้องศูนย์เพื่อใจที่ถูกต้องตามรูปแบบ มีการจัดกิจกรรมด้านการให้ความรู้ให้คำปรึกษาครอบคลุมทุกด้าน ด้านการปรับทุกข์ชมรมเราเปิดโอกาสรับฟังปัญหาของสมาชิกและสร้างแรงบันดาลใจ โดยผ่านกิจกรรมปรึกษาแสนนี้เพื่อ To Be Number One โดยมีกล่องรับเรื่องราวไว้ที่หน้าห้องศูนย์เพื่อใจและทุกที่สายตามองเห็น แล้วนำคำถามของเพื่อนๆไปตอบทางเสียงตามสายของวิทยาลัยทำให้เพื่อนที่ไม่กล้าเปิดเผยตัวได้มีทางออก มีความพึงพอใจกับผู้ใช้บริการ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ด้านการสร้างสุขโดยผ่านกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพชมรม To Be Number One กิจกรรมดนตรีเพื่อชีวิต To Be Number One กิจกรรมสร้างคนดี To Be Number One สร้างสัมพันธ์เพื่อสังคม กิจกรรม To Be Number One สร้างสัมพันธ์พี่น้อง
ด้านการแก้ปัญหาและพัฒนา อี คิว มีการจัดกิจกรรมพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์กับกิจกรรมฝึกคิดแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว กิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์เช่นกิจกรรมการแนะนำตัวเอง กิจกรรมละลายพฤติกรรม โดยใช้แบบประเมินความฉลาดทางอารมณ์สำหรับวัยรุ่นและผู้ใหญ่นำเข้าสู่กิจกรรมหลักและกิจกรรมเสริม เพื่อพัฒนาให้เกิดต้นกล้าแห่งความเป็นคนเก่งดีมีสุข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเสริมศักยภาพและความเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในตัวเอง โดยเปิดรับบริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์มีสมาชิกเข้ารับบริการ สามสิบถึงสี่สิบ คน มีการปรึกษาปัญหาเรื่องการเรียนคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีการปรึกษาปัญหาเรื่องครอบครัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
กิจกรรมใครติดยายกมือขึ้น
ขอมือเธอหน่อยไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ
เรามีกระบวนการการคัดกรองช่วยเหลือในกรณีที่ตรวจพบสารเสพติดในนักศึกษา เรามีกิจกรรมดูแลช่วยเหลือนักศึกษาแจ้งผู้ปกครองทราบแล้วเราจะนำไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ชั่วโมงเราจะกิจกรรมใครติดยายกมือขึ้นเป็นการบูรณาการร่วมกับกิจกรรมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจแก่สมาชิก เช่นกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมและกิจกรรมยิ้มไหว้กับคุณบุญตักบาตรนะ
โมนะโมพุทธายะขอพรจากพระมาลงหน้าหน้าทอง ผลจากการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่ สอง พบว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีผู้ติดยาเสพติดจำนวน ยี่สิบสอง ราย ปัจจุบันไม่เหลือสักรายลดลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถพัฒนาคุณภาพสมาชิกให้สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ และเปิดโอกาสให้เยาวชนที่ผ่านการบำบัดยาเสพติดเข้ามาทำงานในชมรมได้จำนวน ยี่สิบสอง ราย เป็นการคืนคนดีสู่สังคมไปเลย ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เราช่วยสนับสนุนกิจกรรมโดยร่วมกิจกรรมเครือข่ายภายในจังหวัด สาม ครั้ง กิจกรรมการประกวด To Be Idol กิจกรรมการประชุมสรุปงาน และกิจกรรม Dance Society
และในปีนี้ชมรมของเราได้สร้างและสนับสนุนเครือข่ายสี่สถานศึกษาในจังหวัดคือราชภัฏนครสวรรค์เทคนิคนครสวรรค์เทคนิคแม่วงและโรงเรียนพระบาทและยังสนับสนุนเครือข่ายหนึ่งสถานศึกษานอกจังหวัดคือเทคนิคพิจิตรค่ะผลจากการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่สามพบว่าการสร้างและพัฒนาเครือข่ายมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องและมีเครือข่ายเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะชมรมของเรามีการบูรณาการความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐเอกชนและประชาชนรวมเป็นกรรมการที่ปรึกษาสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมเช่นกิจกรรมเดินขบวนตรุษจีน To Be Number One ซึ่งทุกหน่วยงานและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมกับเราทุกกิจกรรมค่ะตามแนวคิดเด็กคิดเด็กทำเด็กนำผู้ใหญ่หนุน
ผลการดำเนินงานของชมรมเรามีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการติดตามประเมินผลและนำประโยชน์ที่ได้มาจากกิจกรรมและพัฒนาชมรมให้เกิดกิจกรรมเด่นๆและมีการสานสัมพันธ์สร้างเครือข่าย
ทำ To Be Number One ได้อะไร ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมภายในชมรมจากการจัดกิจกรรมให้แก่สมาชิกอย่างต่อเนื่องส่งผลให้สมาชิกชมรม To Be Number One วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปในทางที่ดีกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกมีภาวะผู้นำมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคมและส่วนรวมวิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ไม่พบนักเรียนเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ปกครองและชุมชนเห็นความสำคัญในกิจกรรมชมรม To Be Number One และร่วมเป็นเครือข่ายในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ
รางวัลแห่งความภาคภูมิใจคณะกรรมการและสมาชิกชมรม To Be Number One วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จดังนี้ พี่เพียวรางวัลเพชรและนานาชาติสดุดีต้นแบบเยาวชนจิตอาสาดีเด่นค่ะ
นิวมือกลองของเราเองค่ะ รางวัลรองชนะเลิศประกวดดนตรีโฟล์กซองระดับภาคเหนือค่ะ พี่ต้าค่ะ คนคิดแสดงของเราเองค่ะ รางวัลชนะเลิศประกวดหนังสั้นชมรม To Be Number One ค่ะ
หญิงค่ะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามการประกวดร้องเพลงสากลระดับชาติค่ะ
พี่นิวค่ะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งระดับชาติค่ะ ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมภายนอกชมรมมีการนำกิจกรรมของสมาชิก ร่วมจัดแสดงนิทรรศการเผยแพร่ผลงานของสมาชิกชมรม To Be Number One เพื่อเป็นแนวทางหรือประโยชน์ของชมรมหรือหน่วยงานอื่นเช่น กิจกรรมเปลี่ยนวิชาเป็นอาชีพ กิจกรรมเวทีอวดดี และกิจกรรมปรึกษาปัญหาเพื่อนใจ และชมรมของเรายังถือเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณค่า มีผู้มาศึกษาดูงานตลอดปีค่ะ ชมรมของเรามีการวางแผนพัฒนาชมรมแบบโรดแมพเงินทองเพชรและยอดเพชรในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด อย่างแน่นอนค่ะ
ในแต่ละปีเรามีการรณรงค์ใช้สื่อและจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมการค้นหา To Be Idol การประกวดร้องเพลงการเดินขบวนวันงดวันสูบบุหรี่โลก ถ้าพูดมากกว่านี้เวลาน่าจะไม่พอแต่รวมปีนี้ สิบห้า กิจกรรมเข้าไปแล้วค่ะ โดยกิจกรรมเรามีการปรับให้สอดคล้องความสนใจและความต้องการของสมาชิก มีการวางแผนและถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์จากพี่สู่น้องค่ะ
เพื่อสร้างและพัฒนาคนรุ่นใหม่เราจัดกิจกรรมส่งเสริมสมาชิกอย่างต่อเนื่องเช่นการศึกษาดูงานการจัดอบรม ส่งเสริมให้สมาชิกเข้าร่วมโครงการระดับประเทศ มีการจัดเก็บตรวจสอบระบบข้อมูลให้เป็นปัจจุบันทุกปี กรรมการมีการปรับเปลี่ยนตามวาระ
พวกเราชมรม
เราชมรม To Be Number One วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์
To Be Number One วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ ขอตามปณิธานว่าจะเสียสละร่วมกันคิดร่วมกันทำสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์และดีงาม เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเด็กและเยาวชน เพื่อตอบสนองพระปณิธานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ To Be Number One ตลอดไป ขอขอบคุณค่ะ